ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ เฮียนัน ปล่อยเลขออกมาแล้ว คนดูเยอะมากงวดหนึ่งกุมภาพันธ์หกหก คนดูเยอะมาก เฮียนัน ปล่อยเลขแล้ว หนึ่งกุมภาพันธ์หกหก ใกล้เข้ามาแล้วสำหรับการออกรางวัลฉลากกินแบ่งรัฐบาลประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองห้าหกหก ซึ่งหลายคนอาจจะยังไม่มีเลขที่จะหาซื้อกัน ซึ่งวันนี้เรามีเลขเฮียนันป๋าป๊าซึ่งบอกเลยว่าคนนี้มาแรงมากใน TikTok ซึ่งเลขชุดดังกล่าวคนแห่ดูเกือบล้านเลยทีเดียว งานนี้เฮียนันจัดให้เต็มๆกันเลยทีเดียว ตั้งแต่ช่วงต้นเลย โดยได้โพสต์ระบุข้อความว่า สิบแปด มกราคม สองห้าหกหก แฮชแท็ก แนวทางใหม่ ลงให้เหมือนเดิม แฮชแท็ก โชคดีจงเป็นของทุกท่านครับ เลขตัวแดง สี่สามเจ็ด และ หกสาม อย่างไรก็ตาม เลขดังกล่าวเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิว ดอทคอม ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ